มาครับ เกมนี้เรามาพบกับคุณ อ่ะเฮ้ย ฮะ อ่ะเฮ้ยเหรอ อะไรวะ เอาเจอเบี้ยสูงเขาให้แล้ว ขึ้นไปก่อนครับ อย่างนี้ก็ต้องกินนะครับ ปึ๊บ อืม ทิมเบี้ยสูงนี่ต้องมา แน่นๆนิดนึงนะ ถ้ามาแบบรีบมา ก็จะเป็นแบบนี้แหละ นั่น ฮันแน่ ไม่สนนะ ให้เขากินไป เออ เอา เอาสิ เอา อันนี้เรากินได้แล้ว ไป ไม่รีบ <laughs> อ่า รู้เลย รู้เลย ว่าไล่แน่ เอา กินตัวนี้ก่อน เอาไป ทางนี้ ไม่รีบนะ จะเล่นเบี้ยสูงให้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย เอามา ถูกจ้า เดี๋ยวไล่ทิ่มเม็ดไป ทิ่มเม็ดไปให้หน้าหงาย <laughs> เอ้า ไม่หนีเหรอ ไม่หนีกินม้าก่อนนะคะ ทางนี้ เอาไงอะ เอาไงอะ เอางี้แล้วกัน ไม่กินอยู่แล้ว ถ้ากินกินไปแล้ว จะบ้าหรือไง อืม เอารีบหนีจ้า โอเค ตั้งไว้อย่างเงี้ย ไปทางนู้น ดูสถานการณ์ก่อน ให้เขาทิ่มไล่เรานะ เราก็หนีแล้วกัน ว้า โอ้น่าดูเลยอ่ะ อะไรวะ ไหนขอดูแต้มหน่อยสิ อ๋อ แต้ม ประมาณนี้ กลับมา ลุกเข้าไป หาเรื่องตายเหรอเนี่ย <laughs> อ้าว ตายแล้ว เอาเล่นใหม่ไหม ต่อไหม